ทำอย่างไรเขาจำแบรนด์เราได้จำโลโก้เราได้ packaging ทำให้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเขาจำแบรนด์เราไม่ได้นะมันก็จบบทสภาพเหมือนกันนะครับซื้อไปแล้วติดใจแล้วจะบอกต่อจะซื้อซ้ำจำแบรนด์ไม่ได้อันนี้ถือว่า fail สุดๆนะครับ
พี่ตาคะพี่ตา
ครับผม
สุนัขสุขภาพดีจะสังเกตได้ยังไงคะ
ตาเขาต้องใสนะครับจมูกก็ต้องชื้นลิ้นก็ต้องสีแดงถ้าเป็นสุนัขขนยาวเนี่ยก็ต้องขนเงางามถ้าเป็นสุนัขขนสั้นนะมันก็จะต้องดูเห็นกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับอึเป็นก้อนด้วยและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาน่าจะต้องดูมีความสุขดู alert กระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวานะครับนั่นแหละครับสุนัขสุขภาพดีครับ
แล้วอาหารสุนัขที่เห็นแล้วรู้สึกได้ว่ากินแล้วสุขภาพดีเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณไหนคะพี่
เจ้าของสุนัขน่าจะอยากเห็นสุนัขของเขาอะดูร่าเริงนะดูมีชีวิตชีวา alert ดูมีความสุขนั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดว่า acting ของสุนัขดูเว่อร์สนุกสนานนะยิ่งดีเลยครับ ต่อมาก็คือจุดขายนะจุดขายก็ต้องชัดเจนทานไปแล้วได้อะไรอย่าเอาจุดขายหลบๆซ่อนๆไปไว้ข้างหลังนะครับมันจะดูมิงามนะครับ ที่สำคัญต่อมาอีกข้อนึงก็คือเรื่องของรสชาตินะครับรสชาติก็สำคัญนะครับต้องแยกให้ออกชัดเจนว่าเป็นรสชาติอะไรนะครับถ้าซื้อผิดไปหมาไม่รับประทานนี่เซ็งเป็ดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเรื่องสีของแพคเกจจิ้งล่ะคะพี่ตามันสำคัญแค่ไหนอะ
อืมครับ ข้อนี้พี่ว่าสำคัญมากๆเลยนะครับสีมันทำให้จดจำได้ง่ายทำให้ดูโดดเด่นนะครับเพราะงั้นเนี่ยควรจะเลือกสีที่เป็นสีโทนเดียวนะครับอย่าเป็นสีหลายโทนนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าแพ็คเรามีหลายๆแพ็คหลายๆไซส์ลงไปเป็นสีเดียวกันเนี่ยแล้วขึ้นไปบน shelf เนี่ยมันจะเกิดความเป็น shelf impact คือโดดเด่นออกมาทั้ง shelf เลยนะครับลองสังเกตดูครับว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีสีประจำตัวประจำแบรนด์กันทั้งนั้นเลยนะครับเลือกสีเลือกให้ดีนะครับอย่าเลือกไปซ้ำทางเขานะครับมันจะเป็นการสนับสนุนแบรนด์ของคนอื่นเขาโดยคุณไม่รู้ตัวเลยนะครับ
แล้วภาพของสุนัขล่ะคะพี่ตาเราเลือกพันธุ์ที่ดูแพงๆที่เมืองนอกเขานิยมกันเลยดีปะจะได้ดูหรูหราหมาเห่าจะได้ปังๆกันไปเลย
อืม อืม อืมเคสนี้พี่ว่าปังเหมือนกันนะครับแต่อาจจะปังพินาศนะครับเพราะว่าสุนัขพันธุ์แพงๆของเมืองนอกไม่ได้หมายความว่าจะเป็นที่นิยมในประเทศไทยนะครับ ควรเลือกพันธุ์ที่นิยมในประเทศไทยหรือในตลาดนั้นๆนะครับเพราะว่าเวลาเราเลือกสุนัขที่นิยมเนี่ยเจ้าของสุนัขที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความผูกพันกับสุนัขนั้นมากกว่านะครับส่วนเรื่องของสุนัขพันธุ์แพงๆพี่ก็ว่าถ้าเกิดเป็นที่นิยมเนี่ยพี่ก็ว่าดีนะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ของสุนัขเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันจะช่วยพาแบรนด์เราไปดียิ่งขึ้นตามคุณสุนัขนั้นๆไปเลยนะครับดีไหมครับ
แล้วยังมีอะไรที่สำคัญอีกไหมคะพี่ตา
อืมแต่มีสิครับพูดมาตั้งนานเนี่ยเขายังไม่รู้จักแบรนด์เราเลย packaging ทำให้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเขาจำแบรนด์เราไม่ได้นะมันก็จบบทสภาพเหมือนกันนะครับซื้อไปแล้วติดใจแล้วจะบอกต่อจะซื้อซ้ำจำแบรนด์ไม่ได้อันนี้ถือว่า fail สุดๆนะครับทำอย่างไรเขาจำแบรนด์เราได้จำโลโก้เราได้โลโก้มันต้องอ่านได้ง่าย Shape and Form เนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้เราจดจำโลโก้นั้นได้ง่ายขึ้นนะครับเล่นลูกเล่นในเรื่องดีไซน์ไม่ได้ผิดอะไรนะครับน่าสนใจด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าเล่นแล้วอ่านไม่ออกอ่านแล้วผิดเพี้ยนไปถือว่าใช้ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ
ถามมาตั้งนานชักอยากเห็นแพคเกจจิ้งอาหารสุนัขอย่างที่พี่ตาเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมานี่มีอยู่จริงนะครับไปเราไปดูกันดีกว่าตามมาเลยครับ
รู้อย่างเงี้ยปรึกษาพี่ตามมาตั้งนานแล้ว
โอ้โหปรึกษามาวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่สายนะครับปรึกษามาเลยครับยินดีนะครับ ครับดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยนะครับแต่ต้องน่าสนใจเข้าใจง่ายและจดจำง่ายหรือเข้าใจ insight ของลูกค้าของคุณด้วยเสมอนะครับเพื่อให้เขาเมื่อจะซื้อซ้ำหรือบอกต่อหรือแนะนำคนต่อเนี่ยก็ทำได้ง่ายไปหมดเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเขียนคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งนะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ